สวัสดีครับ วันนี้น้าเณรฉูนะครับพาทุกท่านมาแลไข่นะครับ ให้ทุกท่านแลไข่ ให้แลไข่เลยวันนี้ ไข่ที่ว่านี้ก็คือไข่แมลงนะครับ <laughs> ไข่แมลงเนี่ยนะครับ พี่น้องที่ปลูกมะนาวนะครับ ถ้าพบไข่แบบนี้นะครับ สีขาวๆ นะครับ สีขาวๆ นะ เป็นลูก เป็นลูก เป็นลูกนะครับ นั่นคือให้ท่านบีบตุ่มเลยนะครับ เพราะว่าไข่พวกนี้มันพอฟักออกมาแล้วนะครับ มันชื่อตัวทำลายผลมะนาวนะครับ เดี๋ยวให้แลเก๋ๆ เลยครับ ให้กำจัดตุ่มไปเลยนะครับ ไข่แบบนี้ ป่ามันจะเบลอนะครับ ประมาณ 10 ฟองนะครับ 2 4 6 8 10 11 11 ฟองนะครับ นี่พบแบบนี้นะครับ พี่น้องชาวสวนนาวก็ให้กำจัดตุ่มเลยนะครับ